อันนี้หนูไปประกวดอะไรได้มงกุฎมาเนี่ย
ธิดาจกกระเปด
ฮะ
ธิดาจกกระเปด
ที่ได้จกกระเป็ด นี่เป็นเมนู
สี่ไข่
เหลาพญาสี่ไข่นะครับ อืม อืม น้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โตเกียวยักษ์
ตกเกียวยาก
<laughs> โตเกียวใหญ่
อันนี้หนูไปประกวดอะไรได้มงกุฎมาเนี่ย
ธิดาจกกระเปด
ฮะ
ธิดาจกกระเปด
ที่ได้จกกระเป็ด อันนี้เป็นเมนู
สี่ไข่
เหลาพญาสี่ไข่นะครับ
ลงไปแล้วเหรอชุดเหลือง
อืม อ่ากินกันจะกินอะไร นี่น้ำปลาร้าประชาแตก
เมื่อวานลืมน้ำตาลวันนี้ลืมเล็บมือนาง วันก่อนลืมอะไร
กันไกร
วันก่อนอีกก็ลืมที่บีบมะนาว ไม่เคยสมบูรณ์แบบ
ไม่ลืมไม่ใช่จิกกี
ไม่ใช่เลย
อืมอันนี้เป็นเหลาพญาสี่ไข่นะครับ ยังไม่ใส่มะนาว
ใส่ไปแล้ว
เหรอ
มะนาวเปลือกมันหนาเดี๋ยวใส่ไปมันจะขมไง วันไหนมะนาวเปลือกบางแล้วก็ใส่ได้วันไหนมะนาวเปลือกหนาแล้วก็ใส่ไม่ได้
อ๋อ
พอไหม
มึงกูโดนชนหลอดไปประมาณร้อยรอบแล้ววันเนี้ย
<laughs> ระวังหัวแตกนะคะ <laughs> โอเคใช่ไหม มีแต่ยำนะตัวเอง
มีแต่ยำนะครับ ยำก็แซ่บแล้ว
อ๋อ ตำจะขนาดไหน
โทษนะคะ ถึงใช่ไหม
ที่เราพูดว่าแซ่บแต่เราลงไปแค่
ดูแต่แม่ค้าก็แซ่บแล้วครับ นี่ให้กันจุกๆเลยนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เหลาพญาสี่ไข่
สี่ไข่ ค่ะ
เหล่าพญาสี่ไข่อะ
คืออะไร
นี่นี่นี่
เอาไหม
แต่มันมีปลาร้านะ
เนี่ยจะใส่ไม่ใส่
แบบไม่ปลาร้าก็มีนะครับ
มีแบบ
แต่ใส่ปลาร้าแซ่บกว่า
ขนาด
<laughs> ปลาร้าไหม
ไม่ทัน
ปลาร้า
ไม่ทันจะคันเอานะคะ
เอาเอาเอาแบบเนี้ยอันหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่นะ เจ๊กีจัดให้นะ
ขอตัวเองปลาร้าเนาะเผ็ดมากไหม
กลางๆแล้วกับพริกหนึ่งเม็ดที่เรา
<laughs>
ก็ถึงบอกว่าไม่มีใครเชื่อ
ฮัลโหลครับ
ถ้าเผ็ดมากกำมือหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาเอาสาคูมา
ไม่ใช่คือของที่หายไป มันคือสร้อย
สาคู ตำสาคู
อันนี้เป็น
สี่ไข่ค่ะ
สี่ไข่อีกแล้วนะ ออกกันรัวๆเลยนะครับ
สักครู่นะคะเดี๋ยวน้องมาคิดตังค์ให้นะคะ
งั้นเราไปเดินตลาดเราตรงนั้นบอก
หนูไปหนูไปว่ายน้ำรอแป๊บนึง
ได้ค่ะ
โดดเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอน้ำขึ้นแล้ว
จดค่ะ
อันนี้เป็นวัตถุดิบของทางร้านน้องบีทนะ
ดูเมนูจดได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปลาร้าไหมครับ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยไหม
เปรี้ยวๆหวานๆแปลก
อันนี้ไปได้ รางวัลมิสแกรนด์อะไรเข้ามาแบบนี้ได้มงกุฎเนี่ย ฮะ
ๆก็บอกว่ารางวัลที่ดาจกกระเปด สิ่งดีๆสิ่งดีๆในตัวหนูไม่ค่อยมีหรอก มีแต่เรื่องจกกระเปด
อืม ไข่ปลาไข่ปูไม่ไข่แมงดาไข่หมึก
ไข่ร้านเจ๊กีนี้มันสะอาดและขาวมากเลยนะคะ ทุก confirm ได้เลยดูดิ
จกไปเลย
ขาวจัว
หน้าเจีย
ขาวจัวน่าเจีย เราทะเลรวม
ต่อด้วยเหล่าทะเลรวมนะครับ
ถ้าถ้าลูกค้าคนไหนไม่ยืนเฝ้าก็จะ พลิกกำมือหนึ่ง
<laughs> แล้วถ้าไม่เฝ้าอ่ะ
ถ้าไม่เฝ้าก็ ไม่ถ้าไม่เฝ้านั่นแหละพลิกกำมือหนึ่ง
อ่า
ถ้ายืนเฝ้าอ่ะก็จะสองสามเมตร
<laughs> มีมารยาทใช่ไหม
อืม ถ้าถ้าพี่หนูมันก็จะเริ่มเฮี้ยนแล้ว
ไอ้ยำทะเลรวมเพิ่มไหลบัวให้หน่อย
ได้ค่ะ อันนี้ของพี่ใช่ไหมทะเลรวม ไหลบัวใส่กล่องใหญ่ รับอะไรตัวเองจดเลยนะคะ ไม่ค่ะ ร้านลูกชิ้นนะตัวเองยี่สิบบาท
เคยเคยหันหันเวียนไปแบบ
อืม ปลาร้าไหมตัวเอง
มันจะหันดีว่าตอนชวนคุยนี่แหละครับ
ใส่ปลาร้าไหมคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้
พักนี้น้องจินไม่มาทำงานเลยเนาะ
น้องจินพักเบรก
ทำไมอ่ะ
ไปศัลยกรรมนม
อ๋อ เดี๋ยววันไหนนมใหญ่ค่อยเจอกันน้องจินบอก
ใช่ แต่แทนปลาหมึกนะคะปลาหมึกหมดแล้ว
อืม อืม
อืม แล้ว เอาซ่อมมาทำไมหรือ
เป็นไงครับ
ไม่อร่อยไปหาหมอค่ะ
ไม่อร่อยให้ไปหาหมอนะครับ แสดงว่าลิ้นคุณมีปัญหา <laughs> ใช่ป่ะพี่พูดถูกไหม
ได้ ถูกต้อง
โอ้ยเมนูอยู่ใส่นอเมนูนี่เนาะ
เมนูมาแล้วบอ
มาแล้ว
ได้กินแล้วบัดทีนี้ จดรถจ้า ค่ะ ยำปูม้ารสจัดหมูยอไข่แดงนะคะ
เอาคือเก่าเด้อ
เอาอันไหน
เอาทะเลรวม
ได้เลย แบบแซ่บเนาะ
แม่เอาแซ่บๆเลิศเลย
มาน้ำไผ่
ที่นั่น แถวๆนี้
นั่งข้างหลังนี่บอก
จ้ะแถวๆนี้ร้านใกล้
เมาบ่
ๆ
<laughs>
จองที่แวะนี่นั่งใกล้ๆบ้านยามสิ กับยางไกลๆ
ยำค่ะยำแซ่บๆค่ะแซ่บสุดในสามลูกค่ะยำแบบแซ่บแบบโลกันทีนาศ แซ่บแบบ
แซ่บแบบอะไรนะ
แซ่บแบบตายโหงไปเลยค่ะ กินแล้วรับประกันนะคะ
ก็บีบกันไปเลยสิคะมะนาวยั่วๆอืม วันนี้อากาศดีๆนะน้องวิทย์
บรรยากาศดีกว่าฝนมาก
ไม่มีหรอก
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 มีค่ะ หอยนางรมแซลมอนสองร้อยบาทค่ะ ปลาร้าไหมตัวเอง โอเคค่ะค่ะ ได้เลยโอนไปเลยค่ะ
วันนี้เจ๊กี้มาในชุดแม่บ้านนะ ไม่รู้ไปทำความสะอาดแม่บ้านบ้านใครมานะ
ชุดอะไรหนู
แล้ว
ชุด เก็บศพหมา
<laughs>
ได้เลยเดี๋ยวแยกน้ำไปให้นะ
แกง
ฮะ
หนูแกงตัวเองก็ได้ ชุดออกสวยๆบอกชุดแม่บ้าน
พี่ พี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มว่ามันชุดแม่บ้านนะแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย
สีแบบนี้มันไม่ใช่มันเป็นชุดโรงพยาบาล
เหรอ
ฟิลแบบ
ใส่มงกุฎดี ใครก็ส่งเข้าประกวดครับ น้ำยาล้างจานจังไรส่งเข้าประกวดเหรอ
ใช่ สมาคมจังไรโลก
ยำหมูยอกับยำปลูมา ราดไปเลยไหม
ราดเลย ราด
ราดมันลงกล่องนะถ้าราดเลยอ่ะ
ราดลงกล่องมันจะไปราดเลย นี่นี่ หยิบผิดแล้ว หยิบผิดแล้วแล้วนะ อาโอ๊ต โอเคไปว่าอร่อย
ดูเมนูจดได้เลยนะคะ
น้ำมันเยอะมากเลยนะพี่เนาะ
อือฮึ
เยิ้มเยิ้ม เยิ้มแบบแตกกระจาย ค่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะสองบินนี้ค่ะ จะไปเหล่าทะเลรวมหลังร้าน
ต่อกันยาวๆเลยนะครับต่อด้วย
เราทะเลรวม
เหลาทะเลรวม
อืมไม่เฝ้าเหรอ
ไม่เฝ้าแล้ว
<laughs> นางกินเผ็ด
ใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรอน้องวิทย์
กลับได้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ หนูไม่แกงหรอก หนูไม่แกงลูกค้าหรอก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน ใช่ไหม
มาหาแม่ค้าคนสวย มาหาเอื้อยได้มาหา
อืม
เออ
มาแม่
มาแม่แล้ววะ
ไปใส่เจ้าไปใส่
แซลมอนหั่นเอาแบบแยกน้ำ อืม ไม่เลยไหน เต็มค่ะเต็มค่ะเต็ม
นางโดนบ่มึง
โดนไหน
โดนเลย
โดนอยู่ ไปรอ
ใครเพื่อนสาวเหรอ เพื่อนสาวเหรอ
ลูกค้า
ฮะ
ไปรอ
ลูกค้านี่
อ๋อลูกค้า
ตลาด ตลาดมันบ่มีต่อมานี่หา
มาจากไหนอ่ะ
หนูไม่รู้
เราเห็นคุยเหมือนสนิทกันเลย
เราก็สนิทกันสิก็มาซื้อประจำ
เจติงว่าเจติงกินกินไป
เหรอ
ก็วันนั้นก็ไปเอ่อตามเขาไปเที่ยวหมอลำนี่แหละ
อยู่กำลังกำลังไป กูไม่ได้ไปจ่ายเงินให้กู
เหรอ
คนที่ทำให้หนูไม่เปิดร้านวันเสาร์
อะไรนะ
แก๊งนี่แหละไม่ทำให้หนูเปิดร้านวันเสาร์
มันชอบอยู่ในรู
อืม
มันชอบไปหากินที่ใครสั่ง
ซูม
อืม
เนี่ย
เออเขาไปเดียวเขาไปเดียว ของเพื่อน เห็นบอก
นั่นนี่ซูมลงไปในครกเลยนะครับ น้องบีสั่งให้กล้องซูมนะเราก็ซูม
ไปนั่งก่อนแล้วจะคุยกันใจ
ดูดิ
นะ
ซูม <laughs>
เขาบอกแฟนคลับบอกว่าชอบเราแกล้งกันเหรอ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแฟนคลับคลิปต่อไปเจ๊กีจะเอาสากวิ่งให้ตีพี่หนุ่มนะ
น้องโน้ต
ครับ
ของลูกค้าเนาะหลับเลยรวม
นู่นนู่นเสื้อดำ
ของลูกค้าปลาร้าไหมคะ
ทำไมหอมเหมือนใครเปิดขวดเหล้า
อือหือยั่วๆเลยนะอืม
อืมมันน่ากินมากเนอะพี่เนอะหนูไม่ได้แต่
ใช่ใช่ใช่
หนูไม่ได้โฆษณานะ
ไม่พอซูมเข้าไปอย่างนี้น่ากินมากเลยโอ้โหดู
อืม
อืมยั่วๆอืม อดใจไหวได้ไง
หมดเวลาแล้ว
ชิมก่อน
ครับผม
ได้เลยครับ
เป็นไงครับ
แซ่บแห้ง
แซ่บแห้ง
แจ็คบดอหนูไม่ใช่มั่นใจ
นี่ นี่ซูมให้เลยนะเห็นเห็นชัดๆเลยนะ อันนี้เป็นเหลาทะเลรวมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มองเลยที่นี่เลยบอก นี่นี่ถอยนะแบบนี้ ไปจ่ายเงินก่อน
ต่อด้วยเมนู
สองร้อยบาทค่ะ
สแกนได้เลย
จ้า
ต่อด้วยเมนูครับ
ยำหอยนางรมกับแซลมอนค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ
อาจจะไปแล้วหรอกค่ะ
ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วลมเริ่มมาแล้วครับ
เป็นคนไม่ดีนะคะทิ้งน้อง ให้พายุเข้า
<laughs> สังเกตพี่หนุ่มหนีที่ไรฝน
เออ
ลงทุกที <laughs> ใช่ไหม
ฉันฉันจะ ฉันเบื่อแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่
พอพี่หนุ่มหนีนี่ฝนเทเลยใช่ไหม
แฟนคลับต้องตีพี่หนุ่มนะ
ซุปเปอร์ซูมนะซูมลงครกวันนี้
ปลาร้าแบบตาตรงตวงหนูดูออเดอร์หน่อยลูก
รับออเดอร์หน่อยจ้า
ด้านนี้เลยครับ ปลาร้าไหม
วันนี้จะไม่เห็นเจ๊กีเอามะนาวลงไปข้างนะคะ เพราะเรา
เพราะว่า
เราไม่เชื่อว่ามะนาวมะนาวพันนี้เปลือกมันจะขม
มันจะผิดสูตรหรือเปล่าน้องกี
ไม่ผิด สูตรของเจ๊ใส่มะนาวเยอะๆเพื่อมันจะได้เยอะ
อะไรนะ
ๆถ้าใส่มะนาวเต็มครกมันจะได้เยอะขึ้น
อ๋อ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> เทคนิคการขายอะค่ะ มันเป็นเทคนิคการขายทุกคนเอาไปจดจำและทำตาม
นี่
<laughs>
นี่หอยนางรม
พี่ชอบกินหอยไหมคะ
โอ้ยของชอบพี่หนุ่มเลยหอย
มันอร่อยจริงๆใช่ไหมคะ
มันอร่อยจริงๆมันหอมมันหวานมันนัวนะ
มันไม่เค็มนะคะ
มันไม่เค็มครับถ้าปลาร้าเค็มมันก็จะเค็มนะครับ
ไม่น่าจะใช่เกิดจากหอยหรือเปล่าคะ
แล้วเกิดจากอะไรอ่ะ
เจ๊กี้ว่ามันน่าจะเป็นหอยมากกว่านะ
ใช่ไหมไม่เกี่ยวกับปลาร้าเหรอ
ใช่ ใช่
โอเคครับใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณน้องบีทมากนะครับน้องบีทสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ